ข่าวดี ญาญ่า ตอบให้แล้ว คิมเบอร์ลี่ท้องไหม หลังหมากทำแบบนี้ต่อหน้าแฟนๆ ก่อนหน้านี้มีภาพของหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ชนแก้วฉลองข่าวดี ซึ่งหลายๆคนก็ต่างพากันลุ้นข่าวดีนั้นจะเป็นอะไรกัน แถมเมื่อวานที่ผ่านมา 8 ธันวาคม 2565 หมากคิมได้ออกงานด้วยกัน และมีการพูดคุยพบปะกับแฟนคลับ และมีช็อตหนึ่งที่หมากลูบท้องคิมเบอร์ลี่ งานนี้ทำเอากรี๊ดกันสนั่นจนคิมเบอร์ลี่ต้องรีบเคลียร์อย่างไวเลยว่าไม่ใช่จ้ะ หนูยังไม่ท้อง ล่าสุดญาญ่าเพื่อนสนิทคิมเบอร์ลี่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องข่าวดีของเพื่อนว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องมีเบบี แค่หนูอ่านก็รู้แล้วว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานของทั้งคู่อยากให้มันเป็นแบบนั้นมากกว่า แล้วในที่สุดมันก็ได้ แต่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของเบบีแน่นอน